อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร บางคนก็เอาเปรียบเอาเอาฉันคือชื่นชอบฉันแล้วก็เอาฉันไปเปรียบเทียบกับตัวเองว่า
อืม
โอ๊ยทำไมแม่มิวกี้เขามีขนาดนี้แล้วฉันยังไม่มีคนเรา timing ไม่เหมือนกันเธอคนเรา timing เหมือนกันถูกไหมอ่ะฉันอาจจะประสบความสำเร็จตอนฉันอายุเท่านี้แต่เธออาจจะไปประสบความสำเร็จตอนหกสิบ
อืม ถูก
หกสิบแต่มั่นคงจนตายเพราะว่าความสำเร็จมันไม่ได้วัดกันแค่นี้มันวัดกันทั้งชีวิต
อืม อืม อืม
เคยเข้าใจไหม time timing คนเราสำคัญนะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเด็ดขาดเมื่อไหร่ที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครอ่ะเราจะด้อยค่า
เข้าใจ อืม
ด้อยค่าปุ๊บหมดพลังใจ หมดพลังกายฉันไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเลยแล้วไม่ยุ่งเรื่องใครเลยนอกจากมันมันมันก็ไม่ใช่คนดีขนาดนั้นหรอกมันก็จะมีบ้างแหละ
อืม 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 ๆ
topic แบบเฮ้ยมึงคนนี้มาในนี่เรา
อืม
attack เราอ่ะโอเคเราก็มีตอบโต้บ้างหรือว่าเอ้ยต้องมีพูดถึงบ้างหรือแบบเอ้ยเพื่อนปรึกษาเรื่องคนนี้มาอาจต้องมีพูดถึงบ้างแต่ว่าถ้าอยู่ดีๆให้ฉันแบบส่องอีเวนต์หน่อยดิตอนนี้ชีวิตเป็นไงแหละไม่ไม่ไม่ทำ
อืม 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 อา ๆ ๆ ๆๆ
ไม่ทำ
ไม่เอาตัวเองไปยุ่งเรื่องคนอื่นให้มากจนเกินไป
ใช่ แต่คนอื่นชอบยุ่งเรื่องกูสุดๆ
ช <laughs>